วันนี้มีสิ่งดีๆ มานำเสนอ คือ
กลาง
กรรมวิธี บดน้ำอ้อย ของจากสวนตาจ้อยายอำบ้านคำพี อ้อยปลอดสารพิษปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆมีหลากหลายพันธุ์ อันนี้คือ
สุพรรณบุรี 50
อันนี้พันธุ์
บุรีสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี50
อ้อยคั้นน้ำโดยเฉพาะเลย
เอาลำมาหั่น เป็น
ล้าง
ท่อนๆล้างให้สะอาด แล้วก็บด มีเครื่องบด
คั้นอะไรคั้น
เครื่องบดเครื่อง
คั้น เครื่องคั้นมาตรฐาน
มาตรฐาน
สแตนเลส
คุณภาพไฮเอ็น
สแตนเลสอย่างดี
แม่สองเครื่องเลย
โอ้
สองเครื่อง
ยอดเล่นสองเครื่อง
มีสองเครื่องราคาตกเครื่องเท่าไหร่นะ
เครื่องละ25,000
เครื่องละ25,000นะไม่ใช่ธรรมดานะเครื่องคั้น
ยังนิ่ม
สนใจติดต่อได้นี่ตาจ้อยายอำอ้อยอินทรีย์
สะอาด
0819650750 นะครับ นี่
ตรงนี้
อันนี้
ต้องเน่เจอคือนั่น
คือ น้ำอ้อยที่คั้นพร้อมดื่ม
ที่คั้นแล้ว เอามากรอง
ไปผสมมะนาวอีกนิดๆมันจะเป็นรสชาติที่กลมกล่อม
กรอง
ถ้ากินเฉพาะน้ำอ้อยมันก็จะหวานเลี่ยนๆนิดๆบีบมะนาวใส่ลงไปแล้วจะเป็น รสชาติ กินแล้ว กระปรี้กระเปร่าขึ้นมาดียิ่งกว่ายาโดป
อืม ต้องไปกิน น้ำผึ้ง
นะครับ ยิ่งกว่าน้ำผึ้งเดือนห้า คือน้ำอ้อย
อ้อยคั้นสดสด
น้ำอ้อยคั้นสดๆนะครับ ของ ตาจ้อยายอำอ้อยอินทรีย์นะครับ ดูกรรมวิธี การบดนะครับ
การคั้น
การ
คั้น
การคั้น
คั้นการบด
อ่า
บดมันเป็นบดที่นี่ ได้น้ำอ้อยมาแล้วก็ ผสมมะนาว ผสมมะนาว ตามความชอบนะครับชอบเปรี้ยวก็ใส่ทั้งลูก นะครับความหวานกับความเปรี้ยว
มะนาว
มาอยู่ด้วยกัน
มะนาวก็มะนาวอินทรีย์จากไร่
มะนาว อินทรีย์ปลูกเองนะครับปลอดสารพิษ
สดจากต้น
กิน ดื่มผสมน้ำแข็งหรือน้ำไม่ผสมกินสดๆมันจะกลมกล่อมนะครับระหว่างน้ำอ้อยกับมะนาวอย่าลืมลองพิสูจน์ดูนะครับ